จดหมายใส่น้ำหอม
ครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้นะแม่ๆที่เต้นอยู่ข้างหน้าเนาะเดี๋ยวขอแหวกทางตรงกลางนิดนึงเพราะว่าแม่ๆหลังเวทีก็มีเยอะนะครับที่จะมามอบรางวัลให้กับน้องไลอ้อนเนาะ
ครับผม
เราร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะค่อยๆแหวกกันแล้วกันเนาะนิดนึงนะฮะโอเคครับ
โอเคครับตามนั้นครับขอบคุณมากครับ พ่อกับแม่มาเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้มาแล้วมาแล้ว
ครับผมนะ
แม่อ้อยบอกว่าขอเพลงจดหมายใส่น้ำหอม เสียงยังไม่มาแล้ว ยังไม่มา ไม่นานตรงไหนแม่ไม่โทรตามมาเสียงอะ โทรตามเนี่ยเสียงมาแล้วเนี่ย จดหมายใส่น้ำหอม หมอไม่ให้เดิน หมอไม่ให้เดินแต่เราก็เดินก็ถือว่ามันน่าจะหายนะครับ มันคงจะหาย ครับแม่โอเคครับได้ฮะ พับใส่ซองพร้อมใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะไม่งั้นฉันจะไม่ยอม ไม่ยอมนะอ้อยไม่ยอมได้ครับขอบคุณมากครับแม่ค่อยๆเดินแม่ขอบคุณครับพูดด้วยลืมไปแล้วสิ ขอบคุณครับแม่3 ใบเลยนะ เดี๋ยวยังไงจะยังไงกันดี ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ โอเคนะครับข้างหลังยุงกัดกันไหมครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับมงกุฎด้วยนะฮะอะไร ขอบคุณครับมงลงแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับแม่และอันมีคนเดียวครับแยกร่างไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคแม่ดอกบัวแดงครับแม่ดอกบัวแดง ขอบคุณครับ ยังไงจ๊ะแม่ ขอบคุณครับ แม่ระวังไฟดูดนะ ขอบคุณครับแม่ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่ แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วง บัว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงให้ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเด็ด บัว ขอบคุณมากครับ นะฮะ